เขาจะให้ถามคำถามนะฮะถ้าใครตอบถูกจะยังไงนะพี่มีของรางวัลให้คำถามก็พวกเราสามคนคิดขึ้นมาไม่ยากเพราะคิดเดี๋ยวนี้เลยตะกี้เลย นะฮะ ก็เริ่มจาก คำถามของผมก่อนเลยกันฮัลโหลผมขอถามว่า
ยากมากเลยครับ
ยังไม่ นี่นะฮะเป็นหนึ่งตัวอย่างให้เห็นว่านี่คือมุกที่ยังไม่ไหลลื่นเท่าไหร่ ให้ดูกันก่อน ผมขอถามว่า เอางี้แล้วกันฮะละครเวทีเรื่องที่ผมจะเล่นกับน้องโซ่เนี่ย มีใครทราบบ้างว่าในเรื่องเนี่ยน้องโซ่เล่นเป็นอะไรแล้วผมเล่นเป็นใคร
ย้อยกับใจ <laughs> พี่ตอบก่อนพี่อยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวแล้วใครตอบก่อนยังไง ต้องให้สัญญาณไหม
ย้อยกับใจ
เดี๋ยวเอามือแตะที่ติ่งหูไว้ ผมนับ1 ถึง 3ปั๊บยกมือแล้วจะได้ตอบนะฮะ 1 2 3ครับ
ย้อยกับใจค่ะ
หยอยกับใจใช่เหรอ
ใช
ถูกหรื่อเปล่า
ย้อยกับใจแล้ว
ซื้อบัตรหรือยัง
สองรอบแล้วค่ะ
เยี่ยมเลยถูกต้องครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับผม
พี่นุ้ยค่ะ
พี่นุ้ย
ค่ะ
น่ารักมุ้งมิ้งเชียว
โอ้โหตายแล้วขอบคุณค่ะเหมาะสมกับพี่มากเลยอะ
โทรถามเลย
ถามว่าพรุ่งนี้ผมจะใส่ชุดสีอะไรดีกว่า ต้องเดาครับเดาถูกก็ได้รางวัล แล้วแต่ดวงครับ
สีขาว ลืมตอบนะ
ใช่ คืนนี้ก็ได้คืนนี้สีอะไร
สีชมพู
คืนนี้สีอะไร
มีช้อยไหมมีช้อยไหม
มี5ช้อยครับ
โอ้โห น้อยจัง
เหลืองเขียวสะท้อนแสง
เขียวสะท้อนแสง
สีเขียว
พูดมาขนาดนี้ครับ
มันเป็นธีมสะท้อนแสง เหลืองเขียวสะท้อนแสงเขียวเขาก็ต้องเลือกเขียว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้สีอะไร
พรุ่งนี้สีแดง
น้ำเงิน
น้ำเงินครับ
ดำ
ดำ
ขาว
ขาว
เหลืองครับ
เหลืองแล้วก็ถูกทุกข้อ
สีอะไรครับตอบผิดวิดพื้นครับ
โอ้
ไม่ใช่ครับคนตอบผิดสิครับ ตอบผิดให้ปอวิดพื้นก็ได้ครับ
พี่
นับ1 3นะครับใครยกมือก่อน
พี่ตอบได้อีกป่ะ
1 2ยกค้างไม่ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ
อะ สีขาวโอ๊ยอะไร
ครับถูกครับ
สีขาวเอาพี่ตอบสีขาวนี่
ยากตรงไหนโซ่ไม่เคยใส่ขาวดำอยู่แล้ว
ฮะ
ไป
นี่เป็นตุ๊กตาที่ ฉันได้นำเข้านะครับผม
นี้เราผ่านไปทั้งหมด2คำถามแล้วเป็น
เราผ่าน
คำถามมีสาระ
ยังไม่ได้คิดเลย
มีสาระหมดเลยทั้งสองคำถามเพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายคำถามไร้สาระขอให้
ครับ ไร้สาระ
บอยเป็นคนคิดแล้วกัน
ผมไม่ถนัดไร้สาระครับ
จริงเหรอ
ถามว่า <laughs> ยังไม่ได้นึกเลย
เอาสิ
ถามว่า อะไรดีวะ ไม่เอาไม่เอา ใครรู้ชื่อจริงพวกเราทั้ง3คนนะต้อง3คนเลยนะครับ ชื่อนามสกุลด้วยครับ แรงมาก ผมยังไม่รู้เลย
สาระจริงๆ
มีคนรู้ไหมอ่ะน่าจะมีนะ ของรางวัลชิ้นต่อไปใหญ่มากครับผม ไม่มีใครเตรียมยกมือด้วยอ่ะ
บางคนก็รู้แต่ไม่ตอบครับเพราะว่าเชียร์มา3คนเลย
ว้าว แรงมากเลยโซ่บอกบางคนรู้แต่ไม่ตอบเพราะเชียร์3คนเลย
เรื่องอย่างนี้แหละ
เอาเปลี่ยนคำถามแล้วกัน
ยากไปใช่ไหม
เอาแค่ชื่ออย่างเดียวแล้วกันครับผม
จริงไหม
ชื่อจริงชื่อจริง ครับผมครับ อันนบ อย่าเพิ่งถามอย่าถามห้ามบอกห้ามบอกห้ามบอก ไม่พี่เคยถาม
ผิด
มีชื่อจริงครับ
ไปคนหนึ่งครับคชา
อะไรนนนเนี่ย
สงสารเพื่อนมากแล้วจะนี้ตีใหญ่เลย
คชาเป็นชื่อ
ของรางวัลใหญ่มากครับผม ยาวกว่ายาวกว่า ได้ของยาวไปแล้ว ยีราฟคอยาวยีราฟคอยาว ครับยินดีด้วยครับ
พูดให้ครบด้วย
อร่อยมากเลย
ใจเย็นเย็นอย่างที่บอกไปยังเป็นช่วงเช้าอยู่ทุกคนยังไม่
ครับยังไม่ฟื้นครับ น้องสองคนเกิดปีเดียวกันครับ ใช่ ระวัง เมมเต็มก่อนนะ
มีเยอะค่ะ
อ๋อมีเยอะโอ้โห เตรียมมานะครับ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมอะไรต่อ
ไม่รู้เลยซะแล้ว เต็มมาเต็มเดียวคอมด้วย